คนไหนหรอที่จะมากู้เงินกับเราอ่ะ
ผู้จัดการคะ ผู้หญิงคนนี้ค่ะ
แล้วเธอจะกู้เท่าไหร่อ่ะ
พันล้านค่ะ
คุณอย่ามาล้อเล่นนะคุณคิดว่ามันตลกมากเหรอ
เรื่องตลกอะไรเหรอคะ
เธอรู้ไหมว่าเงินพันล้านอ่ะมันเป็นเงินจำนวนมากขนาดไหน ทั้งชีวิตของเธออะยังหาเงินจำนวนนี้ไม่ได้เลยออกไปซะ
อย่ามาไล่ฉันนะ
คุณนี่ทำผมเสียเวลาจริงๆเลยผมเอาเวลาพวกเนี้ยไปดูแลลูกค้าคนอื่นดีกว่า
ต้องขอโทษแทนคุณผู้จัดการด้วยนะคะ เอ๊ะ นี่ใช่ยาหยีหรือเปล่า
เธอคือ
ฉันไมค์ไง
อ๋อไมค์ที่เป็นเพื่อนสนิทเราตอนประถมป่ะ
ใช่แล้ว ตอนเนี้ยฉันมาทำงานอยู่ที่ธนาคารนี้ ส่วนคนเมื่อกี้ก็เป็นผู้จัดการสาขา
อืมแต่เมื่อก่อนไมค์ไม่ชอบเลขนี่ทำไมมาทำงานธนาคารได้อะ
ถ้าจะให้เล่าอ่ะเรื่องมันยาว ว่าแต่เธอเถอะ เมื่อก่อนอ่ะอยากเป็นนักแสดงไม่ใช่หรอ แล้วตอนนี้เธอ
ทำไมอ๋อ
ไม่มีอะไร ว่าแต่เธอมาทำอะไรที่ธนาคารกันแน่อะ
อ๋อพอดีที่บริษัทมีโปรเจกต์ที่จะต้องใช้เงิน1,000 ล้านอ่ะ
ไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันมานาน เดี๋ยวเรื่องเนี้ยฉันช่วยเธอเอง
ขอบใจมากนะไมค์เธอนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริง
เอกสารเธอน่าจะครบแล้ว ฉันว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร
ๆขอบใจเธอมากค่ะนะรีบสั่งอาหารเถอะหิวจะแย่แล้วอ่ะ
ได้สิ
แล้วฉันก็ต้องขอโทษเธอด้วยนะเธออุตส่าห์ช่วยฉันทั้งทีอ่ะแล้วฉันก็พาเธอมากินแต่ร้านอาหารข้างทาง
ไม่เป็นไรหรอก นึกถึงเมื่อก่อนเลยเนาะที่เราอ่ะก็ชอบมากินอาหารอะไรแบบนี้ด้วยกัน
พี่คะเช็คบิลเลยค่ะ
ทั้งหมด300 บาทจะให้เก็บเงินที่ท่านไหนดีคะ
เก็บที่ฉันก็ได้ค่ะ พอดีฉันมีเงินสดอยู่พอดี
ไม่ได้นะเธอมาช่วยฉันแล้วจะมาเลี้ยงข้าวฉันอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก วันนี้วันเกิดเธอไม่ใช่หรอ เดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง
เออจริงด้วยวันนี้วันเกิดฉันฉันลืมไปเลยอ่ะวันเกิดทั้งทีได้มาเจอเพื่อนแบบเนี้ยดีใจสุดๆเลย
นี่ค่ะ
ขอบใจมากเลยนะไมค์
งั้นของขวัญชิ้นเนี้ยฉันมอบให้เธอนะ ฉันตั้งใจเตรียมเอาไว้ให้เธอโดยเฉพาะเลยนะ
ยังดีนะของขวัญไม่ได้แพงอะไรมากอ่ะการงานเขาก็ธรรมดารับของขวัญมาคงไม่ทำให้เขาเดือดร้อนหรอกมั้ง
ถ้าคุณอยากให้เงินกู้ผ่านแล้วก็มาหาผมที่ห้อง VIP 948
ทำไมเขาถึงกล้านัดลูกค้ามาที่แปลกๆแบบนี้เนี่ย
อ้าวมาแล้วเหรอยืนรออะไรอ่ะเข้ามาดิ
นี่คุณทำไมนัดลูกค้ามาที่แบบนี้อะคะ
ก็คุณเป็นลูกค้า VIP ผมก็ต้องจัดห้อง VIP ให้คุณดิมานั่งนี่
นี่เป็นเอกสารที่ฉันจัดเตรียมมาให้ค่ะ
ผมว่าคุณเปลี่ยนชุดมาเนี่ยดูดีขึ้นนะ คุณลองคิดดูนะถ้าผมช่วยอะไรคุณอ่ะคุณจะตอบแทนเลยผมอ่ะ
ขอโทษนะคะบริษัทฉันอะทำงานแบบตรงไปตรงมา
คุณยาหยีครับ ผมเป็นผู้จัดการแบงก์การอนุมัติเงินกู้อ่ะยังไงก็ต้องผ่านผมนะครับ เพียงแค่คุณ ทำให้ผมมีความสุขได้เนี่ย ผมอาจจะช่วยคุณก็ได้นะ
นี่คุณจะทำอะไรอะ
ก็เราโตๆกันแล้วคุณคิดว่าผมหมายถึงว่าอะไรล่ะ
ผู้จัดการคะ
เธอมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
หรือว่าเธออยากมีส่วนร่วมด้วยอ่ะ
ผู้จัดการคะ ฉันขอเตือนไว้ก่อนนะคะ ถ้าคุณยังแตะต้องยาหยีอีกเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่
ไม่
เธอแค่เด็กใหม่อย่ามาปากดีกับฉันนะ
เด็กใหม่อย่างนั้นเหรอ สิ่งที่คุณทำไปเมื่อกี้ฉันถ่ายเก็บไว้หมดละ คุณอย่าคิดนะว่าตำแหน่งผู้จัดการของคุณน่ะจะมั่นคงอยู่ตลอดไปอ่ะ
คุณกล้าจ้างนักแสดงมาเป็นบริการคุณจะหลอกผมเหรอ ผมจำได้ว่า ฐานะที่บ้านคุณอะไม่ดีเนี่ย ที่เธอมีงานทำอยู่ในธนาคารนี้เพราะมีบารมีผมคุ้มกะลาหัวคุณอยู่คุณลองคิดดูนะว่าคุณควรเข้าข้างใคร
ข้างใครล่ะ ถ้าฉันเอาคลิปเนี้ยให้ภรรยาของคุณดู คุณยังจะมีหน้ากล้ามาว่าฉันอย่างนี้ไหม
ทำไมจะไม่กล้าคุณอย่าลืมนะว่าน้าของผมอะเป็นบอร์ดบริหารใหญ่ของที่นี่ คิดจะเล่นงานผมอะมันไม่ง่ายหรอกนะ เธอกับนักแสดงของเธออะออกไปได้ละ และอีกอย่างนะพรุ่งเนี้ยเธอไม่ต้องมาทำงานละฉันไล่เธอออก
ไม่เราจะทำไงกันดีอะ
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับฉัน
แกจะเบ่งเส้นใหญ่ไปถึงไหนฮะ
นะครับน้ามาได้ไงครับเนี่ย ก็พนักงานคนเนี้ยมันไม่พอใจผม มันน่ะใส่ร้ายผมอย่าไปฟังมันนะครับคุณน้า
แกเนี่ยโชคร้ายจริงๆนะ ยุ่งกับใครไม่ยุ่ง
มันก็แค่เด็กใหม่ที่มาทำงานนะครับคุณน้า
คนเนี้ยเป็นลูกของบอร์ดบริหารของธนาคารเรา แกไม่รอดแน่ๆ
ฮะจริงเหรอครับน้า
ใช้อำนาจบาตรใหญ่คิดทำลายลูกค้า ข่มขู่พนักงาน นี่ใบลาออก เอาไปเซ็นซะแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้ว
ผมขอแก้ตัวครับผมขอโทษจริงๆครับผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับผมขอเถอะครับ
สำหรับคุณน่ะไม่ควรได้รับโอกาสหรอก บอดี้การ์ดพาตัวเขาออกไป
ผมขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับเฮ้ยให้อภัยผมแล้วนะครับผมขอร้อง
ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเพื่อนฉันหรอกนะ
ที่แท้เธอก็เป็นลูกคุณหนูธนาคารใหญ่นี่เองแถมเก็บเป็นความลับไม่บอกใครเลยนะ
ของขวัญที่ฉันให้เธออะเธอชอบไหมฉันอุตส่าห์ไปประมูลถึงรัสเซียให้เลยนะ
ถ้าอย่างนั้นราคามันจะไม่แพงเกินไปหน่อยเหรอ
ไม่แพงหรอกราคา800,000 กว่าบาทอะ
ฮะ800,000เนี่ยนะไม่แพง
อ๋อแล้วโปรเจกต์ที่เธอจะยื่นกู้อะไม่ต้องกู้แล้วนะเดี๋ยวฉันอะลงทุนให้เอง
มันจะดีเหรอเธอเอาข้อมูลไปอ่านก่อนดีไหม
ไม่ต้องหรอกฉันรู้จักนิสัยเธอดีเธอไม่โกงใครหรอก
ขอบใจมากๆเลยนะไมค์
คุณพ่อคะ โปรเจกต์ที่เพื่อนลูกจะทำอ่ะ คุณพ่อช่วยโอนเงินมาให้พัน เอ้ย5,000 ล้านแล้วกันนะคะ
5,000 ล้าน